พี่น้องครับไม่เป็นไร
เอ้ยผู้ใดเห็นวิดีโอหรอบ่เอ้ยไม่ใช่
เขาเดี๋ยวฟังเพลงไปสาวส่ำใหญ่ใจแตกของพี่สุสายใยนะครับผมอ่ะที่เพิ่งปล่อยออกมาวันนี้นะวันที่
เออ แม่ MV MV
12 กุมภาพันธ์นะครับทางช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
ผมฟังหลายรอบแล้วผมยังเขินบ่หายเลย
มันพีคไงบ่าวโจ้
มันมีจุดพีค
มันพีคจุดพีคตอนจบไงเราก็แบบว่า
แมน
เอาก็เขินแทนเพิ่นจังสิแหม
เว้าฮอด
เออบ่ฮอด
เว้าถึงเนื้อเพลงก่อนเพลงนี้เพราะมาก
อ่า ใช
เป็นเพล่ งฟ้อนหวานๆเป็นเพลงจังหวะแบบว่า
อืม
มันๆเนาะ
แมนแมนแมน
จังหวะม่วนๆมันๆนะครับซิมี่ นักแสดง
ฟังแล้ว
MV กับโอ้ยเก่งมาก
ทีมงานเพิ่นเนาะแต่ละคน
ก็ว่าอยู่เห็นบอโจเขามาหลายฉากหลายฉากเพราะฉากสุดท้ายบอโจแย่งซีนไปหมดเลยพี่น้อง
แมนพี่น้องก็คือสิได้เห็นแล้วเนาะว่าเพิ่นแย่งซีนจังไดเอ้าฉากเบิ่งติล่ะเฮามักฉากนี้
โอ้ แมน
เออ เป็นผู้ใดเว้าถึงเพลงเนาะสาวส่ำใหญ่ใจแตก
ครับ
เออ เป็นไผไผกับใจแตกพระเอก MV น่ารักปานนี้ค่ะ
แมน
พี่น้อง
เนาะหล่อมาก
เออรอแห้ง เบิ่งแหน่เบาโจให้เพิ่นเบิ่งตอน เฮามักตอนนี้นะ รอยยิ้มเอ้ยพระเอก MV เด้ออ่ะขอเลื่อนผ่านหน่อยจักหน่อย อุ้ยแต่ว่าหมองเว้าถึงหมองไทยทางเพิ่นงามงามเนาะ
สวยสวยสวยเนาะที่ถ่าย MV สวยมาก
เหมือนที่ชลบุรีเลยอะไรนะไอที่ดังๆอ่ะไอแคนยอนแคนยอนอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นถ่ายอยู่ใส่เราไม่รู้
เหมือนเหมือนเหมือนมากเลย อ
เอาเพลงนี้นะครับผมกับสาวส่ำใหญ่ใจแตกเงาะศิลปินสุสายใยเพชรบ้านแพงนะครับ
ื ม ค่ะ อืม
คำร้องทำนองโดยอาจารย์ตั้มนครินทร์ครับ
ค่ะ
เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์บุญหลงมงคลพร โปรดิวเซอร์ทนายเอกิติศักดิ์นะครับอำนวยการผลิตโดยโจยมนินทร์โปรดักชั่นน้ำเพชรสตูดิโอนะครับแล้วก็กราฟิกวิเลศจันทเขตครับค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับ
อืมแล้วก็ ติดมาแรงค่ะ
ไอ
เฮ้ยสาวหน่อยนี่
้ ต อนนี้นะครับผมตอนนี้ในหมวดทั่วไปติด 5 ในมาแรงในหมวดทั่วไปแล้วนะครับแล้วก็ในหมวดเพลงกับติด
สุดยอดอีหลี ค่ะ ใช่
8 ในมาแรง
8ในมาแรง
เสื้อว่าอีกบ่โดนทะยานขึ้นหนึ่งมาแรงแน่นอนครับ
ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ 151,000
อือหือ
ใช่ไหมเหมือนกัน ก็ขึ้นเรื่อยๆ 151,900
อืมเดี๋ยวเบิ่งก่อน อืม
ค่ะ เชื่อว่าแฟนคลับสาวน้อยต้องไปฟังกันแล้ว
แมนอุ้ยขึ้นมา 6 มาแรงแล้วตอนนี้
เออ ใช่ไหมเออเออ
ในหมวดเพลงขึ้น 6 นี่เดี๋ยวมันจะขึ้น6
เออ มัน up เรื่อยๆ ใช่ อันนี้เฮ้าผลเมืองล่าสุดเนาะสดๆเนาะ
แมนแมน นี่ 6 ในมาแรงในหมวดเพลง
นี่ไงเออ เนี่ย โอ้โห นี่จริงๆด้วย
6มาแรง
โอ้โห ปังอีหลีค่ะเพลงนี้ แล้วเนื้อหามันดีแล้วก็มันม่วนไหม
ครับผม แมนแมนครับ
แล้วการถ่ายทำ MV นี่ก็คือแบบออกมาดีมาก
สวย
แล้วก็แบบ
มันมีฉากพีคไง
ฉากพีคไง เออตอน
ฉากออกมาที่คนต้องเว้าถึงครับพี่น้องในปีนี้นั่นก็คือ
แมน ฉากสุดท้าย
คือฉากใดเดี๋ยวฉากนี้ตอนแรกเพิ่งกระจีบกันอยู่
เอ อ
ตอนแรกพี่สุสายใยก็พระเอก MV ก็คือน้อง อันชื่ออย่างฮึ
จักเด้อเฮาก็จำบ่ได้
เอิร์ธน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธพิชิตพงศ์นะครับหมอลำไอดอลครับ
น้องเอิร์ดบ่ อ๋อ อ๋ออ๋อ
น้องเอิร์ธเป็นพระเอก MV แล้วก็คุณสุสายใยเป็นนางเอกตอนแรกนะครับแต่สรุปนางเอกไม่ใช่คุณสุ
อ่า
นางเอกไม่ใช่พี่สุ นางเอกเป็นบอสโจ
นางเอกเป็นบอโจค่ะพี่น้องต้องเบิ่งให้จบค่ะต้องฟังให้จบค่ะเพลงนี้ต้องเขาไปฟังค่ะ
นางเอก <laughs> ต้องเบิ่งให้จบนะครับอุ้ย เอา เขาเบิ่งแล้วเขายังเขินเนาะนี่นี่นี่ตอนนี้นี่
อ่า ตอนแรกเขานึกว่าพี่ซูเพิ่นสิสมหวังเด้ตอนแรกน่ะ
อ่านเบิ่งได้ป่ะ แมนแมน แมนเบิ่งเด้อตอนนี้ว่านี่ที่ว่าเพิ่นไปสารภาพฮักกัน
อืม อืม อ่า เออแมนแมนแมน
นี่ นี่
อืม เพิ่นสารภาพ
นี่ฉากนี่แหละ
อ่า
ผมหักอายครับมาสั้น
เอ อเบิ่งหน้าบอโจเนี่ยเขาก็เขินไปนำแหมเอออีหลีบอกเพิ่นว่าเออ
พ่อโจ อีหลีบ่ ไม่มึงหนา
เออเออ เขาก็เขินไปนำแหม โอ้ยเขาเบิ่งแล้วมันพีคักแหมสรุปบอโจเป็นนางเอกค่ะ
อืม
เรื่องนี้บอโจเป็นนางเอกโอ้โห พีแข้งจูงมือกันไปแล้วเออผ่านไปแล้วคุณนะ โอ้ยจะเป็นแสดงคือเนาะคะ
เป็นตาหักเนาะแต่มาพระเอก
เอ อเบิ่งสายตาเราเบิ่งสายตาบอโจ
มาพระเอก MV แหมพระเอก MV เพิ่นรอ
น่ารักเนาะ ไปดูคอมเมนต์ซิคุณสุ มาโพสต์ใต้คอมเมนต์เพลงนี้ ขอบคุณ FC ทุกท่านทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ น้องสู่ร้องได้น่าฟังเสียงหวานแล้วก็ เพราะพริ้งฟังสบายหูขอให้ติดหนึ่งมาแรงสนับสนุนบุคลากรสาวน้อยทุกท่านค่ะช่วยเชียร์ช่วยดันกันนะคะทุกท่าน
ครับ ครับผม
กดไลค์กดแชร์ให้กับศิลปินเพื่อเป็นกำลังใจกับคุณสุสายใยเพชรบ้านแพงด้วยนะคร
คัรับ
บ อ่า
แล้วก็มีพิเศษด้วยนี่เด้14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนี่ย
อ่ะ อ่า
สุสายใยตอบแทนพระคุณด้วยผลงาน ตัวแฟนมาจังได
อืม
ร้องใหม่ดนตรีใหม่พร้อมกับ
ร้องใหม่ดนตรีใหม่
MV พร้อมชม MV แมนมณีวัน
มณีวัน
ออมแอม
เป็นพระเอกนางเอกโอ้
เป็นพระเอกนางเอกร่วมฉาก
โหรวมฉากป๊าบ
แต่อีหลีเพลงนี้นะตอนนี้กำลังเป็นกระแสนะ
อืม
เพลงต้นฉบับแบบเป็นเพลงของพี่สุสายใยเลยตัวแฟนมาจังใด
อ่า แมนแมนคนเอาไปลอง
จึงร้อยมาได้ทุกวันนะเดี๋ยวนี้คนเอาไปร้องหลาย
คนเอาไปลองเท่าเดี๋ยวนี้เท่าเดี๋ยวนี้เลยอ่า
เพื่อเสี่ยวมารีเมคใหม่ให้ดนตรีใหม่พร้อมร้องใหม่ดนตรีใหม่ถ่าย
ถาเบิ่งค่ะพี่น้องอื ม
MV ใหม่ถ้าเบิ่งเลยวันที่14นี่นะครับ
โอ้โห
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
งานด่วนออกมาเรื่อยๆเลยงานแบบต่อเนื่องกันเลย สาวส่ำใหญ่ใจแตก
ครับผม สาวส่ำใหญ่ใจแตก
อืม
ให้ผู้ใดยังบ่ทันได้ฟังไปฟังเด้อพี่น้องเด้อที่ช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับซอยกันปัน่เนาะเฮาสนับสนุนผลงานของศิลปินในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนครับ
อืม ใช เดี๋ยวนะ
ขอให้เพลงนี้ทะยานขึ้นหนึ่งในมาแรงนะ
อ่า พูดถึงเรื่องเพลงแล้วนะ พูดถึงเรื่องเพลงน้องอุ๋งอิงต่อเลยได้ไหม
อ่า
แล้วน้องอุ๋งอิงก็มาแชร์อยู่นะหน้า
นี่ไงอุ๋งอิงมาแชร์แล้วมีพี่สุสายันออกมาขอบคุณด้วย
เนี่ยอุ๋งอิงแชร์ ใช่อุ๋งอิงแชร์
นี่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 อ่านคอมเมนต์ก่อน
เนี่ย โอ้โห รอแชร์เพลงนี้ปังๆ
อืม
รอแชร์ ไหนพี่สุมาคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์น้องไหม
มีไหม
ได้แชร์
ยังไม่มีใช่ไหม
มามันไม่เห็นหมดอ่ะ เนี่ย อันนี้ดูสดๆเลยเด้พี่น้อง นี่แหละ รอรอจ้า เข้าไปดูเลยจ้าในช่อง YouTube สาวน้อย Indie Record ค่ะ
อืม
ปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยออกมาให้ฟังแล้ว เจโจกับที่หนึ่งล่ะ
อืม
เจโจค่ะ เจโจ
เจโจ
อันนี้โจค่ะ อันนั้นบอสโจค่ะเพิ่นว่าโจเพิ่นเอิ้นบอสโจเอิ้นผิด เนี่ย อ่ะอุ้ยสุดนี้น้องอิงคืองามแต่ว่า
สรุปไปถ่ายอยู่ที่ไหนวะ
มือแรงอยู่ไสนี่ อยู่ชัยภูมิ
อ่ะมือนี้งานอยู่ชัยภูมิบ่
แมนน้องอิงก็ขอบคุณแฟนคลับทุกวันเลยเนาะอยู่ในหน้า
ครับ อืม
เฟซหน้าเพจส่วนตัว อ่ะ ไปพูดถึงผลงานเพลงน้องซิไป
ครับผมอ่ะล่าสุดก่อนพี่สุสายใยได้โพสต์นะครับเคลื่อนไหวหลังจากปล่อยเพลงเนาะ
ในเฟซ อ่า อ่า
รักกันรักสายใยก็อย่าลืมแชร์เพลงสาวส่ำใหญ่ใจแตกในช่อง YouTube ให้
อืม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ศิลปินเด้อจ้า แชร์แชร์ขอคนละ1 ถึง 2แชร์เด้อจ้าพี่น้อง สุสายใยเพชรบ้านแพงขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า อืม
ให้กำลังใจหลายๆด้วยค่ะเข้าไปดูเยอะๆ
แมนแมนครับ
ในเฟซไหนพี่จินนะที่อันนี้ นี่บอก
อืม
ใช่ไหม
อ่ะโอเคครับผมอ่ะนี่ก็คือเพลงใหม่ล่าสุดของพี่สุสายใยเนาะสุสายใยเพชรบ้านแพงก็คือเพลงสาวส่ำใหญ่ใจแตกนะครับผู้ใดยังบ่ได้เบิ่งฟ้าวไปเบิ่งพี่น้องม่วนอีหลีเสียงก็เพราะดนตรีเพราะ
แมนค่ะ แมนค่ะ
MV สวย แล้วก็มีฉากพีคในพีคที่พีคมากหักมุมคักพี่น้อง
ค่ะ
บอโจคือเฮ็ดแบบนี้
อื
อืม
ม เสียใจ เสียใจแทนพี่ซูแหม
โอเค
อ๋อ
รอพี่น้อง
อ่า
อ่ะโอเคครับวันนี้เราสองคนกันเดี๋ยวมาอัปเดตนี่แหละ ยอดวิวตอนนี้ก็คือทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องหลักติดแฮชแท็ก6ในมาแรงในหมวดเพลง แล้วก็
ใช่ค่ะ
5 ในมาแรงในหมวดทั่วไปนะตอนที่เราอ่านนะครับผมอ่ะเดี๋ยวข่าวต่อไปสิไปต่อข่าวเพลงของน้องอุ๋งอิงนะครับโปรดติดตามไปเลยครับ
ใช่ ข่าวเพลงอิงค่ะ
สาวกุ๊กเขมราฐบาวโจดีไซน์กดติดตามไปเลย
ค่ะ
ไปมือนี้ไปก่อน
ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ